สวัสดีค่ะ พบกับ Nail Indy Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไม่รอช้าเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอน วิธีการนะคะทำลวดลายอีกเช่นเคยนะคะ ลวดลายเจลซึ่งเราสามารถนำเอาไปต่อยอดได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็คือลูกค้าเนี่ยเหมือนทาสีมานะคะ เราก็จะมาเจียรอบๆขอบเล็บในส่วนที่สีมันยังติดอยู่นะคะ อันนี้ก็จะใช้หัวเจียเป็นหัวเจียรุ่นไดมอนด์นั่นเองนะคะ ค่อยๆเจียไปนะคะ ข้อดีนะคะของหัวเจียรุ่นไดมอนด์นะคะที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะมันจะไม่สร้างอาการบาดเจ็บหรือว่ากินเนื้อลูกค้านะคะ เขาก็จะเก็บแค่หนังที่อยู่รอบๆขอบเล็บให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็คลีนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือจะเก็บอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความสะอาดนั่นเองนะคะ จุดไหนที่เราเห็นว่ามีสีอยู่ บางคนอาจจะถนัดใช้หัวเจียไดมอนด์รุ่นที่เป็นปลายแหลมนะคะ หรือเป็นคล้ายๆรูปดอกบัวก็คือสามารถใช้ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดเนาะ อันนี้จะต่อ PVC ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะติด PVC แบบนี้นะคะ วัดขนาดเล็บก่อน ในกรณีที่เราวัด PVC แล้วเนี่ยค่ะ มันไม่พอดีกันกับเล็บลูกค้านะคะเนื่องด้วยธรรมชาติดีกว่า ธรรมชาติของเล็บเราอ่ะมันจะมีความโค้งเหมือนตัว U แต่เล็บ PVC บางรุ่นเนาะย้ำว่าเป็นบางรุ่นมันอาจจะเป็นในรูปแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็อาจจะต้องมีการตะไบแต่งทรงตรงบริเวณโคนเล็บนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันได้เข้ารูปกับโครงสร้างเล็บของลูกค้านั่นเองนะคะ ค่อยๆตะไบเก็บทรงไปนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เหมือนแบบการต่อเล็บนะคะ ดูมีความเนียนขึ้นนะคะ เหมือนเล็บธรรมชาติลูกค้าเลยนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ เขาก็จะมีเทคนิคการต่อ PVC แบบเว้นโคนนะคะ เพื่อให้มีความเนียนเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยพี่ปุ้ยจะมาสาธิตละกันนะคะ ว่าวิธีการ ต่อ PVC แบบเว้นโคนนะคะ มาแชร์เทคนิคดีกว่า เรียกว่าเรามาแชร์เทคนิคกันดีกว่า อันนี้ก็ตะไบแต่งทรงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตะไบเอาความมันออกนิดนึงนะคะสำหรับเล็บ PVC นะคะ เพื่อที่ให้ วัสดุที่เราจะทำงานต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น base สี top เนี่ยมันสามารถยึดเกาะกับเล็บ PVC ได้นะคะ ก็เล็มๆหนังให้ลูกค้านิดนึงนะคะ และในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุกอย่างเลยนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดเอาฝุ่นตะไบออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้คือ base เลยเราก็จะเริ่มจากการทา base ไปเลยค่ะ ทา base แล้วเข้าเครื่องอบนะคะ อย่างน้อยก็คือ 60 วินะคะ เป็น standard พื้นฐานเลยนะคะ แต่ก็จะมีบางแบรนด์ที่เขาจะการันตีหรือเคลมว่าอาจจะใช้แค่ 30 วินะคะแล้วก็จะเริ่มทาสีพื้น วันนี้เราเลือกใช้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงเลยนะคะ สีก็จะแน่นๆ ทาสักรอบเดียวก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าสีแบบบางเฉดนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ 2 รอบถึง 3 รอบนะคะ วันนี้จะทาแค่ รอบเดียวพอนะคะ แล้วก็ตะแคงนะคะ <laughs> บิดนิ้วลูกค้านิดนึงนะคะ ซ้ายขวาเพื่อให้เราเก็บงานบริเวณด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นถ้าเห็นว่ามันยังไม่เรียบร้อยอีกนะคะ เราอาจจะใช้พู่กันนะคะ เล็กๆช่วยในการเก็บขอบเก็บโคนนะคะ ให้มีความสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าอบนะคะ 60 วิเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มในเรื่องของการเพ้นท์นะคะ อันนี้จะกลายเป็นการเพ้นท์ สองสีนะคะแล้วก็จะมีการขัดผงด้านบนนะคะ ก็จะเริ่มเพ้นท์จากสีที่มันอ่อนสุด วันนี้เราเลือกใช้เป็นสีขาวและสีน้ำเงินนะคะ ค่อยๆเพ้นท์ไปเลยนะคะ เป็นรูปทรงอิสระนะคะ อันนี้การดีไซน์แล้วแต่ว่า เราจะไปเลือกใช้เป็นดีไซน์แบบไหนนะคะสำหรับคนที่ชมคลิปอยู่ก็สามารถเอาไป adapt apply เป็นรูปทรงที่แบบ เราต้องการได้เลยนะคะ เพราะมันฟรีสไตล์นะคะสำหรับงานนี้นะคะ อบหนึ่งสีแล้วก็ทาหนึ่งสีนะคะ เพ้นท์หนึ่งสีแล้วก็อบนั่นเองนะคะ แล้วก็มาใส่สีที่สองนะคะ อาจจะมีการซ้อนทับกันบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ดีไซน์นะคะ แล้วแต่เราจะ create ลวดลายนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ในการ paint เนี่ยพยายามอย่าไปใส่สีเยอะนะคะ เพราะถ้าเราใส่สีเยอะนั่นหมายความว่าสีมันค่อนข้างมีความหนา หลังจากที่อบแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสีย่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆบางๆก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะตัวนี้นะคะ เห็นใสๆอย่างนี้นะคะ คือ top coat นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัว top นะคะ top coat ธรรมดาเลยนะคะ ค่อยๆวาดไปนะคะ วาดรูปทรงตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะใช้ผงขัดง่ายมากเลยเห็นไหม วาดใช้ top วาดตามที่เราต้องการอยากให้มีผงขัดอยู่บริเวณไหน เราก็วาดบริเวณนั้นเลย แล้วก็ใช้เนี่ยค่ะ บางคนจะใช้มือใช้ฟองน้ำใช้แบบที่พี่ปุ้ยใช้อยู่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ขัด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 ไปเลย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น trick ง่ายๆ พี่ปุ้ยก็จะเอา top coat นะคะ มาทับบริเวณที่เราต้องการนะคะ ก็คือตรงที่เราต้องการเนี่ยออกให้หมดเลย ทับให้หมดเลยไม่ใช่ออกให้หมด ทับนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ผลงานตามนี้นะคะ แล้วก็เช็ดในส่วนที่เหลือออกนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่เรียบร้อยเราอาจจะใช้บัฟละเอียดนะคะ เก็บงานเพื่อให้เรียบเนียนอีกทีก่อนที่เราจะทา top coat นั่นเองนะจ๊ะ และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับช่างมือใหม่ หรือใครก็ตามที่ต้องการอาจอยากจะเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำลวดลายนะคะ ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมาสาธิตและมาแชร์เทคนิคดีกว่าเรียกว่ามาแชร์เทคนิคกันเรื่อยๆเลยค่ะ